บอกค่ะ โอ้ย
บางอุ๋งอิ๋งเข้าสู่รายการแมวล่าลูกมัน
มา การพนันไม่เล่น
กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
มาวันนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับเก็บหางบัตรของท่านไว้ด้วยนะครับ
ไม่
ชิง3รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทนะครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นว่ามันเอาทีมบัตรละที่ประเทศนี้นะครับ ท่องคาถาให้ดีเด้อคาถาว่า
คาถาวางเลย
อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิง
เพียง
อุงอิงอุงอิงอุงอิง
ไอ้ยุทธ
นะ
ประกาศนะ
ว่า
ไอ้คุณอายุเครื่องสุภาพลอยลงมานะครับเนี่ยอันตรายครับ เออตัวไอ้เชีย
เอา
ไม่ รอบก้อนอยู่อีหลีเด้นะครับรอบก้อนจะอยู่ตรงจุดนี้
ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่น่าจะอยู่ที่ด่านมึงเอามาดู
อ่า
หางบัตรของท่านเก็บให้ดีนะครับวันนี้มี3รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทรางวัลนี้ได้มาจากไหนได้มาจากเพลงของน้องอุ๋งอิง
แล้วครับ
เพราะทีมงานสวรรค์เอนเตอร์เทนเมนต์
สุดยอดมากเลย
เป็น FC อุ๋งอิงนะครับก็เลยอยากจะโอ้ย ผู้ขาอุตสาห์ใส่เสียทิมมาอย่างดี
มา แต่กกโพ่คนละ เออ
มากินง่ายง่าย
อืม
ชุดไทยประยุกต์มองไหน
ไปยุคหมองพยายามแต่งนี่แหละ
โอ้โหใส่ชุดส้มมาเลยนะวันนี้นะ เอามันคือหอน ไม่หอนไม่หอน
สวัสดีทัศดา FC แฟนคลับของกินหลานะคะ
โอ้ย อันจังเจ้าเพราะเป็นจินตลาดอก
ตาบอดนั่นเนี่ยเนาะ
สูตรกูนี่มันกินสมไหม
เออ
อ๋อ
แต่ละพระกันซ่าหลายเหรียญว่าตั้นข่อยจักคนเอากับพยายามส่งให้แล้วได้ย้อนเขาสิไล่ตลกออกมันเป็นเรื่องที่ตลกว่ามีคุณภาพเขาว่า
แมน คนตลกไม่ปรึกษากัน
นั่นละข่อยซุ่มอยู่กับซุ่มกับพยุทธ์ว่า
เออ เออเออ
สิไล่ซุ่มหัวหน้าซุ่มจมดีๆออกคือกัน
เออ เนี่ยเอาคือวางเสร็จ
เอาขอเสียงหน่อย
ว้าว
เอาหน่อยดีอ่ะ เอาขอหลายๆก็ดู
ลั่นทะลุลั่นทะลุ
ไปสำเนียง
โอ้ยบักกูบักหายงอนมือ ใส่ บอลไอ้มอน
ไอ้บอสบอก
โอ้เนี่ยมันบอด
พี่บอสเสียงมันยังบอกเสียงไม่
ขอไมค์มอนิเตอร์ให้กินหลาหน่อยนะคะ
โอ้ ไม่มันดังแรงแล้วมันดังแรงแล้วแต่ว่าปัญหาก็คือมันอยู่ที่มองมองมองมา
ตอนนี้มันเหลือแต่เจ้าของ
มันแล้วแต่สถานที่นะครับมันแล้วแต่สถานที่พี่มอสรู้ปัญหาดี
เอาหยอกกันละบัดนี้เอา
ไม่ใช่หน่อยตื่นข่อยอยู่นะ
คือยี่ใส่อยุคข้างห้องน้ำ
เออเขาตั้งอยู่หันเนาะ
แล้วยังว่าอย่างห้องน้ำพอดีเห็นป่ะ
แล้วยางออกจากห้องน้ำพอดีคนงูหาคนแง่หน้าขึ้นไม่ได้ว้าว
กูว่ารับแยงกันปืน
ดี
เต็มพ่อฮอดเกือบ
กูว่ารับแยงกันปืน
ไม่ยัง
แต่ว่ามึงเป็นขี่เหมือนกัน
บอ ดีเราบ่ตื่นตอนเข่า เราตื่นตอนออกก็ดีแล้ว
มึงบอก
ยัดสะทวงแต่พูดแล้วก็บังหากงอนมาท่านหุ่มอยู่
พ่อพ่อพ่อ
นะ
พ่อเห็นหัวเข็มขัดแล้วบ่
ใส่ละ กูหามึงเอ้ย
ใจแข็ง
เอา
มาสังเกต
ยันแจ้งและพกไฟมาเอง
เห็นเลย โอ้โห
ยังว่า ไม่ซื้ออีกซื้อเนาะ
คอยเคยเห็นแต่ก็ไหมไทยแล้วปันมีไฟ โอ้โอ้มันยังอีก
นี่แหละพระเอกคู่ขวัญข่อยเนี่ย
ฮะ
พระเอกคู่ขวัญ
ควรบองไหน
เอาแม่สุภาพมาคืออย่างนี้
มักแบบไหนครับ
ล่ำเลียงปัตตาจ่าแหลม
จ้า นี่จะปตาจารา
เอาตัวข่อยล่ำปัตตาจ่าแหลมโอ้ยอยากฟังเด็กเอาล่ำให้เพิ่นฟังนะพี่
โอ้ย
ล่ำบอก
ปา คือล่ำมวนแท้ ท่านบา มาพี่เบิ่งพระเอกนางเอกเกี่ยวกันแม่นมาดูเขากับเบิ่งคือเขานั่นล่ะ
มีภาษาวินโยบทนี้
นั่น
โอ้บทลึกซึ้ง
ให้คำพีอาจารย์สั่งบางที่ยังตรงไว้เลยที่ความใจเจ้าของผู้ฟังเอ้ย
คือนางนพมาศบ่
แปรซื้อของ
อุ้ยรอเรือไหม รอเรือคือว่าดีแต่มันรอลิงคือบ่ค่อยอยากมา
ลำไทยลำไทย
เอาตัวนี้มันจังดังดี
แปลซื้อของน้องคือความอยากหายหูละเมอใจบ่สำนึกคือความโบราณเบา เมื่อจบไปเห็นไหนนานได้ยินเสียงตำแก้วนี่จังแม่นาไกลมาแล้วยานี้ ปัตตาจะราเอ้ยมามือนี้ มีเรื่องประกันใดข่อยไขว่าจะต่อพี่มาเดินนอน
ปาดเฮ้ย มาที่นี่ฟังนางเอก
พี่ไอ้ เฮ้ยแมง
<laughs> ไม่ได้มาได้ใส่เพออี
ในวัดตะน้ำเล่าเหรอ
นี่พ่ต้องขึ้นมุกยาก เอา
เพออี
หันไปสเต็กยังทั้งหลังคือว่าหันทั้งหน้า
เอานะ
เอา ขันเจ๊งไอ้ดีขันศิษย์พ่อแหลมไม่ดีต้องรับกลับคำทุกตลอด
เอา
เอาแต่เพออีพุ่นล่ะ
ให้พ่อแหลมขึ้น เฮ้ย
โอ้ยพอได้ยินคำเรา
โอ้รับเอาเบิร์ดซะรับแม่มหรอก เล่นซะ
เดี๋ยวให้อุ้งอิงลองเพลงกันมาสักกัน
เอากีฬาลอง อุ้งอิงลองแล้วจังน้อยกะอุ้งแหลม
เอา ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเป็นผีหลอกตัวไหนให้เขียนคิวซีมาดูเนาะ
อย่าท่วงกัน
มันจะมาคือไม่กางเขนพระเซยุ
หน้าผู้อื่นเนี่ย
พี่จะได้เลย
เยซูเยซู
ใช้มาดูว่า
ได้ปากดัง
โทษหลายๆให้กูไปกันไปอุ้ยหลายจะมาเหี่ยวเลยแต่
เวอร์ จะไปเล่นดูนะ
เสียง
ห้า
ไปกับหัวเขาหูจักว่ามันยังหนุ่ยลงมาของเหี่ยว
พากันเล่น
โอ้
ห้าไป
ยพอยุดผู้เจ้ากันไหนเนาะเฮ็ดหยังกันให้เกียรติแล้วเนี่ยเราเป็นผู้รักผู้ใหญ่
บอกเขาแน่หรอก
เออ
บอกเขาแน่
พ่อแหลมเนี่ยเราเป็นอาวุโสดิผู้เจ้าสิมาเล่นจังสิจังสิจังสิบ่ได้เลย
รอด
เขียนจะได้สนะ
โอ้ยเนาะ
ไอ้หลอด
ฮะ
เจ้าจะเอ็นปากเท่าไหร่
เป็นหยัง
เจ้าเอ็นตะขี้กับอาเคียมเมื่อยมากกับมือนั่นเอง
เอามาหัวข้างหัว
ตั้งหน้าตั้งตาเห็นเนาะ
ผู้ใดก็ว่าเห็นแต่เจ้าแต่เจ้ามันบ่เป็นแต่เห็นแต่สิมาเห็นจังสี่จังสี่จังสี่จัง
ผู้ใดมาสร้างเห็นพ่อข่อย
เอาแม่เอามือขึ้นมาเห็นคือตัวข่อยเป็นบ่แม่
โอ้ยคนเอาเงินมาให้ คนละเศร้าคือว่าบ้าบ่าเท้าข้าวนี่จะใส่ถงก่อนเด้อ
ผู้ใดมากินมาท่านน้ำก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง สำหรับพี่น้องผู้มากินมาท่านน้ำก็ให้ได้บุญหลาย
โอ้ยเพิ่นให้เงินมาแล้ว แถมพอดเพิ่นแน่
ๆทำเนี่ย
พี่น้องเอ๋ยให้เจ้าเลี้ยงลูกแพรคือกับปูย้ำนะ
เอา
โอ้ยหน้ามันเข้าปีละ2-3 พันหน้าเจ้าทง
ห้าได้ลูกว่าปีไทยปีจะได้จังสี่เลี้ยงไหว
เอาขี้มาหลัง
เจ้ากับเจเพิ่งตั้งใจสีนักกันทันที
มันไม่เสีย
ว่าไปได้แบบ
แรงและถ่วงหน้าเจ้าอย่าได้มี ฤดูผิดแล้วเจ็บเกี่ยวเจ้าผลอะไรผลสมใจให้เดียวเต็มเรา
ฟ้า
เดี๋ยวไอ้พ่อเมาเมาเดี๋ยวไอ้พ่อหมอเดี๋ยวไอ้พ่อตา แม่ตาย
ฟอนนี่เอาจังแล้วมันเป็นแบบฟอนใส่เนาะ
รักแต่ว่านี่ ส่วนเจ้าเกี้ยวเบิดนายได้เจ็ดแปดเล่าขายข่าวลาบรวยบุญนำขันหนูแม่ผลบุญจงช่วยกุศลช่วยพระราสัตว์แม่เดือขอให้สุขใจมักตั้งมโนหมายแม่สาธุ แรงหรือเศร้าช่วยเพนตะเวน บาย โอ้ยเจ้าได้พ่อ ให้เจ้าได้พ่อความเบา
เอาลั่นคล้อง
เจ้าได้พ่อความเบาว่า
ไปดีเด้อพ่อเอ้ย อย่าห่วงอย่าใยเด้อ เอาเงิน
ว่าเนี่ยตาย
เอา